สวัสดีครับอรพบด้วยมีครับป่ะจากนี้ตาทุกคนนะชาวไท grammar เนี่ยจะทาย这个รูปอนิจจาไปมาဖြစ်ပါတယ်ชาวတို့ဒီအာစကားပြောရခါကြလို့ဆင်ชาวတို့ဒီ grammar pattern လေးဒီเนี่ยစကားပြောလို့ဆင်အာတက်ညံနေပြီးလို့ဆင်ชาวတို့အာကိုကိုတိုင်းနေชาวတို့တီထွင်ပြီးတော့จําစပြီးတော့ပြောလို့ရရပါเนาะဒီစํานวนนี่ကိုအတုံးပြပြီးတော့ပါเนาะတခြားဆက်ဟိုမှာဆက်တင်ပြီးတဲ့ဆယ်လုံးဆိုရင်ဒါတို့ကနောက်တစ်ဆက်အောင်တော့ကိုယ့်ကိုကိုယ့်အတွင်းနဲ့ကို ကျန်တော့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့เนาะဒါကြောင့်ဆရာတို့ထိုင်းတကယ်ပြောကိုခဏခါပတ်တန်လေးနဲ့လေ့လာရဆိုရင်အရင်ကိုအာတက်မြောက်တာရွယ်ကြပါတယ်သင်္ဆာနဲ့တွေ့လာကြကြအောင်เนาะဆရာဒီမှာသင်ခန်းစာ7မှာဆရာပါတင်းတင်းမလာနေဆိုရင်မိုင်းနေဂျိုင်ว่าဟုတ်ပြီเนาะမိုင်းနေဂျိုင်ว่าဒါကကျရောမတေသဘူးဟုတ်ပြီเนาะဆရာတို့နေဂျိုင်ဆိုတာတေသရတယ်မိုင်းနေဂျိုင်ဆိုတာမတေသဘူးဟုတ်ပြီเนาะဆရာတို့ဒီမှာ มตชาบ <m any standen> ูเนี่ยตูปายาวใจในสุดาขอบคุณไม่แน่ใจว่ามตตชาบูโคสระกาเต็มชอบสระใจเดดซีอไราอบคุณครับแต่นี้เราโมย์ชั่วว่าปายาใจเดอบรอาศัยชั่ว่าตูปายาใจเดดสุดาบูจะมรู้มากนแดดมตีิบูขอบคุณไม่แน่ใจว่าคนชอบซีอไรายเนาะ ในภายหลังใจเลยนสุาราบุพินัยมาตีหัวเนาะไอ้นักผู้การฉลุปา,า,ปานัยไม่แน่ใจว่าร้านสุาาราฉลุใสเปิดสุราคุ้นเนี่ยไม้เปิดไม้สุราคุ้นหนังเนาะร้านเปิดไม้ไม่แน่ใจว่าร้านเปิดไม้มาตีชาบูเนี่ยใส่คุ้นนาสุดาเนาะนักผู้กา,ารฉลไม่แน่ใจว่าบ้านเข้าอยู่ที่ไหน เอาเป็นรว่าบา,านกับฉลูเอเขากับตุ๊ยเออยู่ที่ไหนปรนมาชณชิหลสุดาเอาเป็นว่าไม่แน่ใจว่าบ้านเข้าอยู่ที่ไหนตุ๊ยเอประมาณชิเลสุาาาดาโอเคไหมมาติดรูิเนาะแล้วกูการฉลูว่าไม่แน่ใจว่าเขาสารตุเป็นใครเขาเป็นใครตรุ๊ปูเลสุดา ทุูดูเลสุดานาติผู้เด็กไม่แน่ใจว่าเขาเป็ดใครไม่แน่ใจว่าพวกเขาจำเราได้ไหมพวกเขาสวตรด์จูโดจำสวรรค์มัมมีเราทาง,งานด้วยกมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจำเราได้ไหมนาติชาผู้เด็กน้กโกรูโดมัมมี่เาสุดา ไม่แน่ใจว่าเขาสระตูจักว่างว่างสระโอาเลยวันไหนเป็นนี่เลยเขาจับว่างวันไหนตูเป็นนี่อาเลยสุดามาตีหูเด็กไม่แน่ใจว่าที่นี่จีเนียเป่ยสระกาสรุเป่ยเป่ยกิโมไปในไหนจีเนียไปในไหนเป่ยเลยสุดามาตีหูเด็กโอเคอาจารย์จะดูแต่เขาอะไรตัวเสียงบัดตีชาหูเด็ก ตูปายลองใจเลสุดัไม่แน่ใจว่าคนชอบซีอะไรมาตีชาบูใส่ข้อยาสูดัไม่แน่ใจว่าร้านเปิดไหมามาตีชาบูตู้เองประมาณเลสูดัไม่แน่ใจว่าบันเขาอยู่ที่ไหนมาตีชาบูตูปูเลสุดัไม่แน่ใจว่าเขาเปิดใคร มตเตชาบุงาดโกตูดกมามีนาสูดาไม่แน่ใจว่าพวกเขาจำเราได้ไหมมตเตชาบุตูปมาตูเพนิอาเนสูดาไม่แน่ใจว่าเขาจะวางวันไหนมตเตชาบุจิมาปรนาดีไปเลนสูดาไม่แน่ใจว่าที่นี่เป็ดกี่โมง အားလုံးမရှိနိုင်ကြလို့မျှော်ကြည်ပါရဲ့။ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအစုတ်ကြည့်ကြည့်တဲ့အတွက်အဆင်ပြေချင်မှချမ်းသာကြပါစေ။နောက်ထပ်ဆက်လို့ဒီလိုဆက်လို့ထိုက်စက်ပြုံးပုံဂရုမနေတည်နေပစ်จับနေတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက် like and follow နဲ့